สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนก Channel นะคะเนาะ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นกมาที่ วัด ที่เด็กเสียชีวิตได้1วันนะคะ แล้วก็ อยากมาอยู่นำปู่เนาะค่ะแล้วเด็กคนนั้นก็ได้มา เข้าฝันบอกปู่นะคะ2งวดแล้วนะคะ งวดแรกให้3ตัวตรงๆเลย395นะคะ งวดนี้จะเป็น งวด395งวดแรกนะคะ งวดที่2ให้497เนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่3วันนี้วันที่16นะคะ ก็ได้มาตามมาแล้วตามที่ลงคลิปไปนะคะ บอกว่าวันที่16ปู่ค่อยจะให้อีกทีนะคะ ก็เลยมาตามค่ะเสาร์วันที่16เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพิ่นว่าจะให้3งวด งวดนี้ก็งวดที่3แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามไปด้วยกันนะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ ค่ะผู้ใดสนใจครีมก็สั่งได้เด้อค่ะ ครีมเซตหน้าขาวใส นะคะ ที่เจ๊แดงเพิ่นทาหน้าเพิ่นก็ขาวเด้อค่ะท่านผู้ชม นะคะ Care You Skin นะคะ1ชุดมี3อย่างมีสบู่ครีมทากลางวันกลางคืนนะคะเนาะสอบถามรายละเอียดแอดไลน์เลยก็ได้ค่ะ
เพิ่นเล่าให้ฟัง ว่า เด็กน้อยเสียชีวิตอยู่โรงบาล ไอ้เกิดขึ้นมาได้2 ชั่วโมง ได้2 ชั่วโมง บัดนี้ก็เลยเสียชีวิตบัดพ่อแม่ก็เลยเอามาเพิ่นก็เลยเอามาไว้วัด พระอาจารย์เอามาไว้วัด เอามาไว้นั่นล่ะเพิ่นบอกให้เบิ่งอยู่เสาหน้าวัดเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยมาเข้าฝันเพิ่นสิให้เลขสามงวดงวดแรกก็ให้395ตรงตรง
อืม
พองวดสอง ก็ได้497งวดนี้เพิ่นว่ารอวันที่16เด้อจั่งมาเที่ยเขามาบอกสิมาบอกอยู่ว่าซั้นเดะ ก็เลยพากันมาไอ้ที่เราไปลงข่าวนั่นมันบ่แม่น
น่ะ
เขา ล่า ลือมาจากไสว่าซั้นเดะ
ยายแดงนี่
<laughs> ไอ้ที่เราลงคลิปถามแม่ดานั่นเอ้า
จ้ะ
มันบ่แม่น
ครับ
เพิ่นยังบ่ทันให้
ตอนนี้ เพิ่นทันได้ให้บ่ครับ
แม่นหรือสิแม่นบ่แม่นก็ต้องรอ
ครับ
ว่ามันสิแม่นตัวนั้นบ่
ครับ เดี๋ยวจั่งรอเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
นังปะกันติ ยะติสังขโย นิโทปิณฑปตังปฏิเสวามิเทวะทวายนามัตถายนามัฏฐานายนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายาปนายาเอหิงสุปรติยาพมจริยานุขหายาเอติปุรานัจจเวทนังปฏิหังคามิน วัญจะเวทนังอนุปเทสสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะผาสุวิหารโรจาติ
ฟังตัวพูดนี่ว่าเพิ่นว่า ก็จังว่าบอกกันนั้น บอกกัน
438
เออ อันที่3มัน12คันถ้าเฮาทองมันว่า
บ่
วันที่38มันคือจังไดก็ไล่ไปตามนั้นตัว
เพิ่นคือบอกจั่งซี้งวดก่อนเพิ่นบอกจั่งใด
เมื่อก่อนเพิ่นให้ มันให้เพิ่นนั่น4 479
เพิ่นเขียนให้เลยบ่หรือเพิ่นบอก
เพิ่นบอกคือกัน <laughs> เพิ่นบอกให้บอกไม่ออก
อ๋อ
กันเพิ่นนั่นเพิ่นสิบอก
งวดก่อน
พอเลยว่าให้บอกคนน่ะนะ
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ว่าให้ปิดบังจักเที่ยดอกไอ้จัน
โอ้438
เออ คือมันทองสุคูณนี่เพิ่นว่า
โอ้โอ้มันมา
เออว่า
วาง
เออเพิ่นว่าเอามันสิแม่นจังได๋438 ว่าซั่นอาจารย์ว่าเอาก็438ตัวพ่ออันว่า
อีพ่อก็ได้
อ๋อ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกมาจังซั่นเขาก็บอกไปตามเพิ่นเว้า
ตอน97พ่อถือหลายบ่
มึนตึบ
เขาเจ้าบ่ขายเลย
มันได้ประหัสเขียนไว้43กับ18มันได้ประหัสเขียนไว้4 38 43เป็น18 43เท่าใด
ที่32
12
บ่ อันนี้เพิ่นว่า4 38เด็กน้อยว่า4 38เนาะ ไม่สิว่า4ตัวใด
เห็นบ่
438นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ รอบนี้เพิ่นบอกแบบนี้นะครับ งวดสุดท้ายนะครับพี่น้อง ผู้ใด มักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะครับ เดี๋ยว
อีนางน้อย
เขาฟังถูกพูดมาก
เหลือตัวใดก็38
38เพราะว่ามัน4 38มันมาจังซี่นะ
เข้ากันเฮ็ดไปเลยสี่ตัวเนาะ
เป็นเลขจังซี่
แล้วพ่อก็ยัง
แบบนี้แหละเป็นเลข3ตัวก็จะเป็นเลข6ตัว
เอาซ้ำนี่ล่ะ ก็ได้ฟังคนละแสนสองแสนกับพ่อดอกเนาะ
ก็อยู่แล้วผู้ที่มีหอกแล้ว
บ่มี
แท่งหอก เอาจะบ่ได้น้ำหมูบ่บางหนึ่งค่ะ
ได้แต่เกียนร้อยพุ่นเนาะ
พุ่นน่ะ
ซื้อพันหนึ่งได้เกียนร้อยเนาะ เขาจ่าย70%
ใจ70%
งวดนี้ก็จะเขาสิจ่ายเท่าไหร่นี่ให้ได้สักเอ็น
เอาใหญ่
438เนาะ
เพิ่นเลยเถียงมันที่38จังได๋ที่32ตัวบ่แม่นเด้อพ่ออันว่า
ก็คือเด็กหน่อยมาบอกนี่ว่า
เออเด็กน้อยอีเก่าน่ะ
เก่านั่นล่ะ
อืม
84มันตรงกับ
เอาเพิ่นคือให้หลายแท้438
อ่า
เพิ่นว่าให้เพิ่นให้เท่าใดพ่อตัวเดียวนี่บ่
เพิ่นให้7 4 4 7 9
479 3ตัวเลยบ่ค่ะเออก็ออก 97
มันก็ออก7 9 97เนาะ
ว่ามัน
ค่ะ
ว่าตู้มันตัวใดก่อน
วันนี้438เนาะค่ะ
มันก็บ่หลายตัวดอกแต่ว่าเฮาสิแต่ตีไปให้มันนั่นนี่นะ
เออเออ
เว้าว่า
ถ้าวันไหน
438
438เนาะค่ะ
38อันนั้นได้ตัวใดได้38นำบ่
เออเพิ่นเขียน38ลงเนาะ
บ่แม่นอัน
เอาเฮ็ดแบบ
ก็กลับเอาตัว
มันบ่ยากดอกเขียนไว้แล้วติ
จับใส่รถ
เออ
กระจับเอาตัวเนาะ41ก็ได้ตัวสันนะเขียน48ลงก็41ก็เขียนนำตัวสัน
เอาโลดราคามันออกมันอยู่ไกลๆพุ่นเนาะจักมันสิไปตัวใดดิ
469
นี่เดียวพุ่นระวังบ่หล่น
นี่แม่สิซื้อตัวใดพากันซื้อตัวใดค่ะนี่
ไปเขียนนั่น438นี่แหละ
43กับ18นี่บ่
ซื้อแบบนี้ล่ะซื้อแบบนี้ก็คือจบลงเนาะนั่งเนาะ
บัดนี้นี่ผู้บุญตาเพิ่นสิบวงสรวงค่ะเบิ่งเพิ่นสิได้ตัวใดอีกผู้บุญตาเพิ่นบวงสรวงอยู่อ่าง
438นี่ก็แสดงว่า438
4 3
เออ
438 438
เออ
38
438ก็ได้เนาะ
เออเพิ่น
438 38เนาะ
ผู้คนแปลถืองวดก่อนนี่ถามแม่อีเตอถามยายแอมเพิ่นว่าผู้คนแปลเพิ่นว่า438
เช่นอีกก็น่านี่
แต่ท่านผู้ชมแปลถือแล้ว438เพราะว่าเพิ่นว่า438เนาะ
นี่บ่ เอา
คันเฮาอ่านเลขเฮาต้องว่า38 35 36
แม่นบ่
โอ้ยแม่นแล้ว
438 438เนาะค่ะ
438 3 8คำว่า10 38 35 36มันเกิดพุ่งถ่ายด้วย10คือเก่า438 438
เพิ่นยังว่าสิให้อัน
เขียนไหม
งวดสุดท้ายเนาะงวดที่3
ว่าได้ยินน้ำหมู่หัวก็ได้ยินน้ำหมู่ก็ซะเป็นแม่สนุก
กาบอนใหญ่โพดบ่พอ438
ไปก็บ่จักเพิ่นพ่อแม่ใหญ่เขา
8 3ก็ว่าได้
ก็บ่ฮู้
เพิ่นก็ข้อเหียบเนาะเพิ่นก็บ่เว้า
เว้าดิ
อืม
เพิ่นไปบอกอีเพิ่นมาบัดนี้เพิ่นนั่นบัดนี้
มีเจ้าใด
3
3 4 3
5 9เนาะเพิ่นบอกที่แรกที่สองว่า7 9
เอ้าสามตัวคือกันเลย938 348บ่เอ้า438ตัวนี้
แม่ก็ตัวเดียวกัน
348เนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแคปไว้สำหรับหวยเด็กเสียชีวิตมาบอกปู่นะคะ 438 นะคะเฮาก็ตีได้มาประมาณนี้นะจ๊ะ 438 นะคะ 43 แล้วก็ 18 หรือว่าจะเป็น 438 นะจ๊ะ แล้วก็ 38
รวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะท่านผู้ชม
เอาบ่เบิ่งบ่นี่
นะคะ เบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้วบ่
เบิ่งแล้ว
เอาสั่น
อ๋อนี่บอกผู้ใดเขียนให้เองนี่
เอาก็เขียนเองแล้วเนาะ
438 438 ถูกแล้ว
เออ
438เนี่ยเนาะ
เออ
438ค่ะท่านผู้ชม เอานำเอา
นี่มีผู้ปองอันไขปัญหาตัวนี้ให้มันก็ไขอยู่
นี่ล่ะนี่ล่ะ 438เนี่ย
ตามธรรมดาพอยังบ่ทันรู้เลยพอยัง
เพราะว่าเขาเอิ้น
432เจ้า
39 3 40อีหยัง41 42
38
แต่เก่าเฮานี่มีแต่432มันบ่อันนี้ก็438เลยงงอยู่เลยบ่เข้าใจมัน
438แล้ว438
ตรงกับเลขปูเป็นขาว ตรงกับเลขปูน้อย
ผู้ใดตีได้ก็ตี
438 งงอยู่เด้
มันเว้าเรื่องฝันหรือเนาะเว้าเรื่องเขาเว้ากัน มันก็จะเว้าง่ายมันก็ฟังง่ายเนาะมันบ่มีจังซี่เนาะ
ก่อนเรามาตี
คนก็มันก็ตีง่ายเบิ่งง่ายฟังง่ายพร้อมเนาะ
เพิ่นให้เป็นโตเล่นบ่ค่ะงวดว่า
เป็นตัวเลยเขาเว้ากัน
เก้าหยังก็เพิ่นว่า497
479
47
เขาเว้ากันมา479
อ๋อ
งวดนั้นยังให้ตรงค่ะ
สาม
395
ป้าพวกแม่ถูกบ่
ว้ายแม่บ่เอา
ถูก
แม่บ่รู้แม่พ่อไปเอาตัวอื่น
เออ
มาดวงแม่บ่ดวงดอกไปเอาตัวอื่นเสยเบิดตั้ง700-800แม่บ่ถึง
จ้ะ ค่ะ เอาค่ะนี่นอกจาก 438 นะคะก็ตีออกมาแล้วก็จะเป็น 43 แล้วก็มี 18 แล้วก็มี 38นะจ๊ะ3ตัวก็จะเป็น 438 นะคะ เหมือนที่เฮาบอกนี่แหละค่ะ 4 แล้วก็ 38จังซี่นะคะเนาะก็จะตีได้ประมาณนี้นะคะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันมันๆเด้อจ้ะ